วันนี้ก็พาอ่าน้องๆมันขึ้นมาดูข้างบนบ้านนะมาเที่ยว
อ๋อ
บรรยากาศ
คุณหนอนบุ้งไปไหนคะ
เป็นไงบ้านพี่เป็นไงรู้สึก
ลมเย็นมากคุณหนอนบุ้ง
รู้สึกเป็นไงที่ได้ขึ้นมาข้างบน
รู้สึกดีใจมาก
สวยมากค่ะบ้านคุณหนอนบุ้ง
แบบ ได้บุญอ่ะ
นานๆคุณหนอนบุ้งจะเปิดบ้าน
แต่ ส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้ขึ้นมาหรอกพี่อยู่แต่ข้างล่าง
เอาทำไมอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เกลียด
พี่ถนัดข้างล่าง
มันร้อน
กระดูกกระเดี่ยวพี่ไม่ดี
มาดูบรรยากาศ อันนี้ก็ที่ดินพี่นะยังไม่ได้สร้างอะไรนะฝั่งนั้นนะ
จะสร้างอะไรอ่ะ
จะทำเป็นกระท่อมเอาไว้นั่งกินเหล้า
กระท่อมอ๋อจะเป็น
ก็บรรยากาศรอบๆบ้านนะอันนี้บ้านสร้างไว้เฉยๆนะว่าจะให้แมวอยู่
ให้แมว
สั่ง
คือ
สั่ง
ใหญ่ๆนี้ให้แมวอยู่
สั่งหมามาประมาณร้อยตัวจะเอาให้มาอยู่
ทาสหมา
คนละหลัง
อ๋อ แล้วคุณส้มโอไปไหนคะคุณส้มโอ
ถูบ้าน
ถูก ดูด้วยนะคะ
ถูบ้านซักผ้า
ดูด้วยนะคะ
พี่ส้มโอก็
แล้วคือข้างล่างข้างล่างคือมาทำไม
ก็ลมมันพัด
ปล่อยเขามาถ่ายรายการ
เมื่อกี้มันยังไม่
อ๋อ
เป็นไงถามเขาดิบรรยากาศบ้านพี่เป็นไง
เขามาเช่าเหรอดีค่ะ
ดีมากค่ะ จะขอเช่าสักห้องหนึ่งได้ไหมอะคุณหนอนบุ้ง
รู้สึกเป็นไง
กี่บาทกี่บาท
อย่าเลย
นี่นี่นี่คุณดูลงรถคุณหนอนบุ้งไม่รู้ว่ารถยี่ห้ออะไรบ้างเต็มไปหมด
โอ้โหอย่าเรียกรถ
ใช่โกดัง
ไว้ ไปซื้อกะเพรา
ไปซื้อกะเพรา
ไปซื้อของเข้าครัวเฉยๆเลยอันเนี้ยจริง จริงๆพี่นอนข้างล่าง มาอันนี้บอกก็คือไว้เลี้ยงปลาช่อน
อะไรบอกว่าชอบ
รถนี้ซื้อไว้
ก็คือพวกเรา มากันกี่คนนะ
เจ็ดคนใช่ค่ะทำไมคะ
ห้าคน จะนอนนี่ไหมล่ะ
นอนนี่
มีมีห้องไหมอ่ะ
แต่เฉพาะเองเดี๋ยวสิบแปดตัวนะอยู่ในห้องอะ
โอ
โอ้
้
อยากหนาวอ่ะ
นี่นี่บ้านคุณหนอนบุ้งหรือ
เอา
แต่ว่า
โค้ลงเหรอคะ
แอร์ออกเพราะพัดลมมาตัวเดียว
แต่ว่าไอเนี่ย
มีหิมะเหอะ
ไม่ใช่ ห้องน้ำสามารถนอนได้เลยนะ กูบ้าปะวะเนี่ย
แขนใหญ่
ก็อย่างเงี้ยน้องๆมันมาปาร์ตี้ที่บ้านไง
บ้านหน่อยค่ะยืมบ้าน
เอาเต็มหรือครึ่ง
ไอ้ไอ้ทีมงานมันมาถ่ายพวกไอ้นั่นอะ
เต็มไหม
แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้อยู่
ทำไมอ่ะไปอยู่ไหนอ่ะไปอยู่ไหน
ส่วนมาก ส่วนมากพี่
ร้อยปี
พี่จะไปอยู่หออยู่หอที่วัดเปรม
โอ้แล้วบ้านใหญ่ๆไม่อยากจะอยู่
ไม่รู้ดิพี่แบบรู้สึกอึดอัดอะ
อ๋อ
เออ
ขาย
ว่าอยู่นะถ้าเกิดใครจะซื้อก็มาซื้อ
กี่บาทคะ
ร้อยร้อยสี่สิบล้านพอ
ร้อยสี่สิบล้านนึกว่าร้อยสี่สิบ
มันที่พี่สร้างบ้านหลังเนี้ยพี่ไอ้ขายนาฬิกาซื้อบ้านหลังนี้นะ
นาฬิกาพี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ อันเนี้ยนะ แปดสิบบาทเองครับฟิวเจอร์
แปดสิบบาท
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแม่งจุ่ม
กันน้ำไหมเนี่ยไม่ไม่
จุ่มน้ำไปปุ๊บ
กันน้ำไหม
เข็มหลุดเข็มหลุด
ไม่ใช่แม่งจุ่มจุ่มน้ำไปใช่ไหมไอขึ้น นี่เนี่ยให้ให้ดูช้าๆอีกช้าๆดิที่บ้านในบอยเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา
ทาสแมวค่ะ
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะคะ วันนี้ก็ พาน้องๆมาดูมาปาร์ตี้อยากจะมาเที่ยวที่บ้านเลยพามา ว่าจะทำระ
ทำ
ระเบียงอีกชั้นนะดีไหม
ก็ดีนะเนี่ย
แต่ว่าสระน้ำจริงๆใจจริงแล้วสระสระ
ไม่ใช่ไม่ใช่สระน้ำอันนั้นเลี้ยงปลาช่อน
ที่เรียกว่าชอบพี่ว่าจะเอาฉลามมาลงดีไหม แล้วก็ ขอโทษเจ้าของที่ด้วย
ก็ได้
แมทธิวเป็นไงบ้างพี่
ก็วิใหญ่มากชอบมากเลยจะขอมาอยู่ด้วยได้ไหม
ทำให้ได้นะทำให้ได้แบบพี่นะ เออ
หนูหนูหนูบ้านหนูหนู